ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวในคำปราศัยเมื่อคืนวันที่ 6 ว่าในที่สุดกองทัพรัสเซียก็จะได้รับรู้ว่าปืนใหญ่จากตะวันตกอาวุธที่ยูเครนได้รับจากชาติพันธมิตรนั้นเริ่มได้ผลอย่างทรงพลังยิ่งเซเลนสกี้กล่าวว่าความแม่นยำของอาวุธดังกล่าวเป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการในตอนนี้อย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ยูเครนพยายามโต้กลับการบุกของรัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครน ทหารผู้ปกป้องประเทศของเราทำความเสียหายอย่างเห็นได้ชัดในคลังและจุดอื่นๆที่มีความสำคัญต่อโลจิสติกของผู้ยึดครองซึ่งลดศักยภาพการบุกของกองทัพรัสเซียลงอย่างมากความสูญเสียผู้ยึดครองมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์เช่นเดียวกับความยากในการส่งกำลังบำรุงให้พวกนั้นเซเลนสกี้กล่าว CNBC รายงานว่ายูเครนได้ร้องขออาวุธหนักเพิ่มเติมจากชาติพันธมิตรนาโตเพื่อให้ทัดเทียมกับรัสเซียที่ระดมทิ้งระเบิดในเมืองต่างๆของยูเครนเกือบเป็นประจำโดยเฉพาะแคว้นลูฮานซึ่งรัสเซียยึดได้แล้วและขณะนี้รัสเซียพยายามบุกเข้าตีแคว้นโดเนสที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งทั้งสองแคว้นดังกล่าวตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนที่ซึ่งรัสเซียกล่าวว่าเป้าหมายหลักของการบุกครั้งนี้คือเพื่อปลดปล่อยภูมิภาคดังกล่าวขณะที่รอยเตอร์รายงานทหารยูเครน3นายสามารถปักธงยูเครนเหนือเกาะงูสัญลักษณ์แห่งการไม่ยอมแพ้สำเร็จแต่รัสเซียส่งเครื่องบินรบโจมตีทางอากาศทันทีส่งผลให้ทหารยูเครนที่ขึ้นเกาะทางทะเลเสียชีวิตไม่ทราบจำนวน ยูเครนได้สูญเสียพันธมิตรคนสำคัญในการสนับสนุนหลังจากที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริส จอห์นสันประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อวานนี้แต่ทว่าจอห์นสันให้คำมั่นว่าอังกฤษจะยังคงเคียงข้างเคียฟต่อไปไม่ว่าเขาจะเป็นผู้นำลอนดอนหรือไม่เกิดขึ้นท่ามกลางความสับสนในบางประเทศชาติยุโรปที่ให้การสนับสนุนยูเครนท่ามกลางความสงสัยถึงการอยู่ในอำนาจของพวกเขาท่ามกลางความสงสัยว่าสงครามยูเครนอาจยืดเยื้อยูเครนแพร่ภาพช่วงเวลาสำคัญไปทั่วประเทศสำหรับทหารยูเครน3นายชักธงชาติยูเครนสีฟ้าเหลืองขึ้นเหนือเกาะงูใกล้กับซากปรักหักพังของอาคารที่ถูกทำลายอันดรีเยอร์มักหัวหน้าคณะทำงานของประธานาธิบดียูเครนได้โพสต์ผ่านเทเลแกรมชี้ว่าเหตุการณ์ชักธงชาติยูเครนขึ้นเหนือเสาบนเกาะงูที่สำคัญทางยุทธศาสตร์นี้กำลังจะเกิดขึ้นทั่วประเทศในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าธงชาติของยูเครนอยู่บนเกาะงูแล้วเบื้องหน้าของพวกเรามีวิดีโอคลิปมากมายจากเมืองต่างๆในยูเครนที่ถูกยึดครองชั่วคราว ขณะเดียวกันที่กรุงมอสโกกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้กล่าวผ่านแถลงการว่าพบทหารยูเครนจำนวนไม่กี่นายขึ้นบนเกาะงูก่อนตะวันขึ้นของวันที่ 7 กรกฎาคม โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวยืนยันทางแถลงการณ์ถึงการโจมตีเกาะงูทางอากาศว่าเครื่องบินรบกองทัพอากาศรัสเซียหนึ่งลำเข้าโจมตีทันทีด้วยมิสไซล์ความแม่นยำสูงจำนวนหนึ่งทั้งนี้สัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียแถลงว่าได้ยอมถอนกำลังออกมาเพื่อแสดงความปรารถนาดีในการไม่ขัดขวางสหประชาชาติในการเปิดทางมนุษยธรรมเพื่อธัญพืชสามารถส่งออกไปจากยูเครนได้ ขณะที่ฝ่ายยูเครนอ้างว่าเคียฟประสบความสำเร็จสามารถผลักดันกองกำลังรัสเซียออกไปหลังการโจมตีด้วยปืนใหญ่และมิสไซล์กลาโหมรัสเซียระบุว่าราวเช้ามืดเวลา 5 นาฬิกากำลังทหารยูเครนไม่กี่นายขึ้นฝั่งบนเกาะด้วยเรือยนต์และทำการถ่ายภาพพร้อมกับธงชาติยูเครน เครื่องบินกองทัพอากาศรัสเซียได้เข้าโจมตีทันทีด้วยมิสไซล์ความแม่นยำสูงบนเกาะงูส่งผลทำให้ทหารยูเครนบางส่วนเสียชีวิต นอกจากนี้ในวันเดียวกันรัสเซียยังได้ใช้มิสไซล์แม่นยำสูงแบบพื้นสู่อากาศ KH-31 เข้าโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันกลางทะเลดำที่ลอยลำมานานร่วม 4 เดือนรอยเตอร์รายงานว่าเรือบรรทุกน้ำมันมิเลเนียนสปริตชักธงชาติของมอลโดวาถูกมิสไซล์รัสเซียโจมตีครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์และครั้งที่ 2 เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ด้านกองบัญชาการภาคใต้ยูเครนกล่าวว่าการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันที่ลอยลำกลางทะเลมานานหลายเดือนโดยที่ไม่มีลูกเรือและมีน้ำมันดีเซลอยู่บนเรือร่วม 500 ตันนั้นเป็นเสมือนระเบิดทางนิเวศวิทยาและเชื่อว่าน้ำมันส่วนที่เหลือจะถูกเผาจนหมด